ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องบ่าวทักษิณอาจารย์น็อตตี้ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ตำหนักปูใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับนะ อ่าวันนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็ได้ มาเจอกับพี่กบนะครับเนาะพี่กบ เดินทางมา มืดนะครับ ก็เลยมาขอ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ช่องบ่าวทักอาจารย์นอตตี้นะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ
อาจารย์น็อตตี้นะครับเข้าไหว้ ปู่ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับ ให้น้องไทเกอร์มาเปิดให้นะครับเนาะ
วันนี้มาเจอ
พี่กบก็ได้มาจุดธูปนะครับ
พี่กบ เดินทางมา
จุดธูปขอตัวเลขเสียงตัวเลขนะครับ งวดวันที่
ไหว้ปู่นะครับไหว้ปู่
สิบหก
จะมาจุดธูปนะครับ
พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะได้ตัวเลขอะไรเขาก็มารับชมกันนะครับเนาะ พี่จบจุดตัวเลขแม่นมากนะครับ แม่นมากนะครับ ต้อง เอาใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ พี่กบก็จุดธูปได้ แปดหนึ่งเก้านะครับแปดหนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชม ก็ ลองเอาไปลุ้นเสี่ยงลอตเตอรี่กันนะครับเนาะ พี่กบชอบในใจมีเรียกในใจอยู่บอกว่าชอบเก้านะครับเนาะ เอาเชิญก็รับชมกันได้นะครับ วันนี้พี่กบก็เดินทางมาไหว้ปู่นะครับ ให้กำลังใจนะครับ มาไหว้ปู่
สามวันละเอาไปที่พระธาตุเมื่อวานนี้ไปพระธาตุบางทวน
ครับ
แล้วก็มาที่วัดหลวงพ่อพระใส แล้วก็ทำบุญเมื่อเช้าแล้วก็ไปที่ถวายสังฆทานแล้วก็ไป พระธาตุลาดหนองเสร็จแล้วก็ไป
ครับ
หาพระอาจารย์ลิน
อืม
ไปสร้างไปช่วยพระอาจารย์ลิน
ครับ
สร้างศาลาเพราะว่า ไปเห็นคลิปหนึ่งของพระอาจารย์ลินที่ไปนั่งอยู่ตรง ตรงเสาหลักกิโลเจ็ดสิบเก้าก่อนถึงเชียงรายอ่ะ
ครับครับ ครับ
ก็เลยได้โชคตรงนี้ด้วยก็เลยไปช่วยท่านทำบุญด้วย
อืม โอ้ก็
เสร็จแล้วก็มา หาเจ้าปู่เจ้าย่าพรุ่งนี้ก็จะไปไหว้
ครับ
เอ่อ หลวงพ่อมหาศิลาตอนแปดโมงค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยต้องมากลางคืนนี้
ก็เลยได้มาไหว้ตอนกลางคืนเนาะพรุ่งนี้
<laughs> ใช่ก็เลยขออนุญาตอาจารย์น็อตบอกว่า
ครับ
มาเถอะพี่ตั้งใจมาแล้วท่านอาจารย์น็อตก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ไทเกอร์เปิดให้
ครับ ครับ
นี่นะคะเลขธูปนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันนะคะ จุดไม่ติดสักทีเพราะธูปนี้เก็บมานานมากมัน
เป็น อืมครับ
คือ เก็บมานาน
ครับ เป็น เลขธูปงวดนี้นะพี่กบเนาะ สิบหกนี่เนาะ
สิบหกพฤษภาค่ะ
โอ้นี่นะครับเนาะ
จริงๆจริงๆพี่จุดเดียวที่บ้านแต่ว่าแต่อันนี้คือไปทำพิธีสามเวลาเราก็จะมาดูว่ามันจะชนกันกับที่บ้านไหมตรงใจที่เราคิดไว้ไหม
ครับ ครับ ครับ
นะคะจริงๆงวดนี้ชอบเจ็ดชอบเก้า ไปดูว่าอันนี้จะเป็นเลขอะไรนะคะ
มา ลุ้นกันนะครับเนาะ
ค่ะลุ้นกัน
พี่กบบอกงวดนี้ชอบเจ็ด เจ็ดกับเก้านะครับเนาะ
เลขชอบเลขเจ็ดชอบเลขเก้า
เอาชอบเลขเจ็ดเลขเก้านะครับเนาะ
ค่ะ อันไหนข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
มีมีตัวหนังสือข้างหน้าครับ
อันนี้ที่เป็นรูปตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่
ถ้ามีตัวหนังสือด้านด้านหน้าจะเป็นตัวหนังสือมีตัว
อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
มาลุ้นกันนะครับ
ธูปมันก็จะชื้นๆหน่อยมันเก็บไว้นาน
ไม่ไม่ต่อ
มันไม่ไหม้ต่อ มันชื้น
มาเอาปืนปืนแก๊ส ทูบไม่ค่อยไหม้นะครับทูบชื้นนะครับทูบเก็บไว้นานนะครับ
มันชื้นนะคะเก็บไว้นาน
มารอลุ้นตัวเลขทูบกับพี่กบนะครับก็เอาปืนแก๊สมาอันยิ่งไง
มามืดเลย
ปืนแก๊สอ่ะ
ธูปมันชื้นเก็บไว้นานมันเลย
ทูบมันชื้นไม่ไม่ไหม้ต่อ
ปืนแก๊สมันสิเบิดแล้ว
เดี๋ยวเอาเทียนก็ได้
เอามีอันยาวไหม
จุดเทียน
ก็นั่นละอันยาวๆมันสิเบิดแล้ว
ที่
เอามาต่อที่
เอาเทียน
ลงไปดูเพียงอยาก
เดี๋ยว อาจารย์ไปไหน
พี่กบสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ <laughs> มารบกวนซะมืดเลย
เห็นตัวไหมพี่กบ
มันขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วนะห่างๆแต่ว่า
ออกมา เนี่ย
ธูปมันชื้น
เอามันชื้นอยู่เหรอ โอ้ยฝนตกเนาะ
ทูบนี้พี่
นี่แหละมันถึง
ธูปมันเก็บไว้นานมันชื้น
พี่กบเอามาเอง
ไปที่กบหมอบเลยวะ
เรามอบเลยนะพี่กบมอบ
ขอขอ
พ่อไปยังได้มาทำบุญ
ไปเลย
เออ
มาที่ครับ
ขอมอบอาจารย์เนี่ย
ให้อาจารย์เองดีกว่า
อืมมอบให้อาจารย์เลยดีกว่า
<laughs>
เอาอัน โทรศัพท์ถือพี่กบมาถ่ายให้พี่กบหน่อยที่เกอะ
อ่ะอ่ะถ่ายให้พี่หน่อยเดี๋ยวถ่าย
พี่ออนเหรออยู่บนรถ
ตอนมอบ
พี่ออฟไปเข้าห้องน้ำ
อืม
<laughs> ทำบุญกับอาจารย์ด้วยค่ะ
ก็หันหน้ามาสิ หันหน้ามา
อ๋อทำบุญกับอาจารย์
ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
อ่ะนี่นะครับเนาะ กบได้
ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ชื่อเสียงอาจารย์กลับมาเหมือนเดิม
ทำบุญมอบ
ขอให้ดังกว่าเดิม
ขอให้ขอให้ดังกว่าเดิม
สาธุครับ
ครับขอให้เฮงรวยๆนะครับเด้อใครเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวรอดูเลขธูปนะครับ
อุ้ยมันขึ้นเลขอะไรเลขแปดเหรอ
ต้องอาชีพบ้านนั่นเดียว
โอ้โหก็ต้องไป
เหมือนเลขแปดนะเลขอะไรอะเลขแปดหรือเลขสาม
เลขแปดนี่นะครับ
ธูปมันชื้น
ตัวแรกน่าจะเป็นเลขแปด
เมือง
แปดหนึ่งเก้า
ชอบมากเลยหนึ่งเก้าปู
พี่ชอบมากเลยหนึ่งเก้ากรี๊ดเลย
เออนี่เลขในใจพี่กบเลย
จุดจุดที่บ้านได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดพี่ก็ตีไปอะไรหนึ่ง
อืม นี่
มีเจ็ดสองตัวก็เป็นสองเจ็ดเก้าอะไรน่ะอันที่บ้านแต่อันนี้มันชนอันนี้อีกหนึ่งเก้านี่
หนึ่งเก้าเนาะ
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชม
ใช่แตกด้วย
อ่ะนี่นะครับเลขธูปพี่กบนะครับเนาะ
สาธุสาธุขอให้มา ขอให้มาปังๆเลย จะจะเอาผลไม้เก้าอย่างมาถวายปู่กับย่าแล้วก็จัดสวนให้ปู่ให้ย่าด้วย
เราเรามาดูรอดูใกล้ๆนะครับ ไม่หมดแล้วนะ
เนาะเก้าเลยเนาะ
ก็
เก้าครับ เก้าเลย
เก้าแล้วเนาะแปด
นี่นะครับเดี๋ยวถ่าย
แปดหนึ่งเก้านะคะ
จาก
ใช่ไหมเอาแคปแคป
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรูปภาพนิ่งก่อน